เค พี เป็ดพะโล้นครปฐม ที่ตลาดไนท์กำแพงนะครับ เคยมากินแล้วครับ อร่อย อร่อยแน่นอนครับ ร้านนี้อยู่ที่ตลาดไนท์กำแพงเพชรนะครับ
สองสิบห้า
สามารถที่เราจะเลือกเอาชิ้นไหนขนาดไหนก็ได้นะครับ
นี้หกสิบ
เริ่มเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
อ่าอะไรบ้าง
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ราคา
ราคาก็มีมันขีดก็ยี่ห้า
อ่า เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ
สามขีดยี่ห้า
อร่อยแน่นอนครับ การันตีเลยครับ ช่างเปิ้ลการันตีเลย
นี่รวมหรือแยก
รวมเลยครับ
รวมไปเลยนะ น้ำเอาไหมครับ
เอาครับ เราจะขอน้ำพะโล้เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้นะครับ นี่ครับ น้ำพะโล้นะครับ เราขอได้นะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ผมครับ
ขอบคุณครับ